ยูฟ่าซูเปอร์คัพนัดชิงชนะเลิศวันนี้ครับ ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับแชมป์ ยู ซี แอล วันนี้ต้องลงสนามฟาดแข้งเจอกับอาตาลันตาครับแชมป์ยูโรปาลีกครับที่สนามกลางประเทศโปแลนด์นั่นเอง ก่อนที่จะไปพูดถึงคู่นี้กันครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแนวทางหน้าช่องของเรา ก็สดชื่นกันมา ห้า วันติดๆแล้ว เมื่อวานวางไปที่แบ็คเบิร์นโลเวอร์กุหลาบไฟทำได้ครับ กดไปที่ หก ประตูต่อหนึ่งก็ยินดีกับสมาชิกพี่น้องหน้าช่องด้วย ส่วนพี่น้องในกลุ่มครอบครัวครับก็ต้องบอกว่าสดชื่นเต็มระบบอีกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นอย่างแบ็คเบิร์นโลเวอร์ครับแล้วก็จะเป็นโบโดกริมบอกเลยว่าในบ้าน สองเมล็ดยังไงก็ไหว จบไปที่ สาม ประตูต่อหนึ่งครับแค่นั้นยังไม่พอชุดโครงการ สี่ มาครบมาเต็ม สาม วันติดๆกันแล้วครับยินดีด้วยละกันแนวทางที่มันมีมากกว่าหน้าช่องแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัววีแล้วก็ชุดโครงการสวยๆครับเราคัดสรรวางไว้ให้ในโน้ตกลุ่มทุกวันทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปเลยครับสมาชิกใหม่วันนี้เข้ากลุ่มรับเลือกเสื้อกีฬาสโมสรเกรดเพลเยอร์ครับเดี๋ยวจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านแบบฟรีๆโดยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับวันนี้ไปดูความพร้อมตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่าครับทั้งฝั่งเจ้าทั้งฝั่งของเรอัลมาดริดครับก็ต้องบอกว่าตัวผู้เล่นปีนี้พร้อมเหลือเกิน จัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับอันเชลอตติวันนี้มาในแผนเก่งเลยครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง แดนกลางวันนี้จะเป็นเฟเดริโก บาลเบเด้ครับจับคู่กับชูอาเมนี่สามตัวบนวันนี้ก็ต้องบอกว่าน่ากลัวซะเหลือเกินครับมีแต่จรวดทางเรียบทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นโรดริโกคิริยันเอ็มบัปเป้ครับรวมไปถึงวินิซิอุสจูเนียร์วันนี้ก็พร้อมออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริง และก็เพลย์เมเกอร์ตัวความหวังของพวกเขาอย่างจูดเบลลิงแฮมวันนี้ก็ฟิตเต็มร้อยพร้อมลงช่วยทีมครับส่วนทางฝั่งอัตตาลันตาเองผู้เล่นตัวหลักๆวันนี้กองหน้าตัวเป้าอย่างสคามาคาครับฟิตเต็มร้อยพร้อมลงช่วยทีม แล้วก็จะมีอีกหนึ่งคนครับมาเตโอรุเจลี่วันนี้ก็พร้อมออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงเช่นเดียวกันครับก็ต้องบอกว่าทั้งสองทีมจัดหนักจัดเต็มทั้งคู่ แต่ถ้าว่าครับถ้วยใบนี้มันเป็นถ้วยของเรอัลมาดริดจริงๆครับวันนี้สื่อต่างประเทศ จึงยกมาให้เรอัลมาดริดครับดูดีกว่าที่ หนึ่ง ช่วงตัวครับวันนี้ถ้าจะมองหาผู้ชนะภายใน เก้าสิบ นาทีครับก็ต้องบอกว่าความเก๋าของอันเชลอตติ และก็ประสบการณ์ตัวนักเตะของเรอัลมาดริดนั้นมีมากกว่าพอสมควรครับวันนี้ หนึ่ง ช่วงตัว ไม่เจ้าก็เจ๊ครับขอมองไปที่ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับส่วนแนวทางเพิ่มเติมแบบเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับทั้งตัวเน้นตัววีชุดโครงการสวยๆเดี๋ยวผมจัดคัดสรรวางไว้ให้ในโน้ตกลุ่มครับสามารถเข้ามาติดตามเพิ่มเติมได้ทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปเลยครับก็ฝากไว้ด้วยละกันดูบอลให้สนุกเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านสวัสดีครับ